ซื้อกล่องมาใหม่ทำไมไม่โหลดครับ ซื้อกล่องมาใหม่ทำไมรับช่องไม่ครบนะครับ กดเข้าไปที่ปุ่ม Info นะครับ มันจะมีโชว์ขึ้นมานะครับ ความแรงสัญญาณด้านล่างนะครับ คุณภาพอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่ากล่องเราจะโหลดได้นะครับ จะรับช่องครบเนี่ยนะครับ ความแรงต้อง 70% ขึ้นไปนะครับ กล่องถึงจะโหลดนะครับ มีช่องครบนั่นเองนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ หน้าจานเราเคลื่อน หรือหัว LNB เสียนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปตั้งหน้าจานก่อนนะครับ ให้ความแรงของ ตรงนี้นะครับ ให้มันเยอะขึ้นก่อน ถ้าเกิดว่าตั้งตรงนี้ยังไม่เพิ่มขึ้น ก็เราต้องไปเปลี่ยนหัว LNB แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางการแก้ไขนะครับ เวลาเราจะออกนะครับ กดปุ่ม Info ออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปแก้ไขในส่วนนั้นนะครับ กล่องใหม่ไม่เสียง่ายๆนะครับ มันอาจจะส่วนมากเนี่ยประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานะครับ มันจะเป็นในเรื่องของการทรุดของหน้าจานอะไรก็แล้วแต่ติดที่โครงไม้โครงเหล็กอะไรก็แล้วแต่เนาะนะครับ หากมีข้อสงสัยจิ้มเข้าไปที่ รูปโปรไฟล์ผมได้ทำคลิปตั้งหน้าจานทั้ง KU band CU band ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หากผิดถูกยังไงต้องขอโทษไว้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอบคุณกันแล้วกันเนาะสำหรับการรับชมนะครับผม